สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เลยจ้า มียายจื้นตื่นขึ้น เสียงข้าเจ้าโศกันอยู่ทางนอก เพิ่นเป็นอีหยังกันบุ เสียงแตกจนๆเขาเดียวซ่องไปเบิ่ง ตั้งหน้าต่างกับคือจังบ่มีอีหยัง ห่วย เสียงโศกันแห้งเติบอยู่ได้บางหนึงหั่น ฮะ พี่น้อง หลังจากซ้อมเมื่อคืนจนฮอดตีสี่ พี่น้องมีแนวแปลกๆให้พี่น้องได้เบิ่งเออมีน้องมีแนวอันเสื้อร์ไผ่ให้พี่น้องได้เบิ่ง อีหยังพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อไม่ใช่จื้นเสียให้เบิ่ง ว้าย สร้างเป็น พวกนี้ ไม่ใช่จื้นตื่นขึ้นมา เป็นอีหยังพี่น้องเป็นอีหยัง ว้ายคือเป็นสั้น ว้าย ไป พี่น้องเฮาไปเบิ่ง ว่า แม่นอีหยังเกิดขึ้น แม่จื้นตื่นขึ้นมา เดี๋ยวนี้ก็เวลาเกือบเที่ยงแล้วพี่น้อง ฟังเสียงเบิ่งพี่น้อง เวทีไปไสล่ะ เอ้าไม่ยังนี่
เดี๋ยววางก่อนวางก่อน ยกบ่ได้ มันต่ำมันยกบ่ได้เออต้องสี่เลย แต่คนถนัดดอกวะ
โอ้
เอาข้านหนาที่ครับ
โอ้เพิ่นว่าเอาข้านหน้าเวที เวทีตั้งไปอยู่พุ่น
นี่คือสี่ตัวครับ
ฮะ
ตั้งแล้วได้จักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่นะ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวสิย่างไปเล่นน้ำอยู่ โอ้พี่น้องมึงดู
ไปเนี่ยยายจื้นหา เอฟ ซี ไปเลี้ยงกาแฟเนี่ย
จ้า
เออ
เขาเจ้ามาเอาข้านหน้าเวทีไปแล้วพี่น้อง พอพาอยู่ ตื่นขึ้นมาเวทีหาย หายแวบเลย
ใครที่เราว่าอยู่ดี
โอ้ไปแล้วพี่น้อง เพิ่นมาขนเอาเวทีไปแล้ว สิไปตั้งอยู่สนามกีฬา บ้านแพง อืม แผนไม่ไล่บ้าน ส่วนทั้งพุ่นเป็นไงวุส่วนทั้งขั้ว พากันโซกัน แต่โคโค่บางนึงหันเป็นอีหยังบุ อาพี่น้องเบิ่งดูทั้งขั้ว ผู้กินเขาวก็มี ผู้สิไปอาบน้ำก็มี ไม่หยังล่ะ ฮะ โอ้ยจักว่าหยังบ่ได้ยินอยู่ไกลให้ สิพากันเผาข้าวหลามที่ดังไฟน่ะ โอ้ อ๋อเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลัง ขนเอาวัน เหล็กขึ้นรถ เพื่อจะไปติดตั้งเวที มื้ออื่นล่ะพี่น้องมื้ออื่นแล้วพี่น้อง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็สิได้ทำการแสดงอยู่บนเวที บัตรราคาหน้าประตู หนึ่งร้อยยี่สิบบาท หรือพี่น้อง ว่ามันอยู่ไกลพี่น้องเคยซื้อเบิ่งออนไลน์ก็ บัตรออนไลน์ก็ได้ราคาหนึ่งร้อยแปดบาทได้พี่น้องเด้อ ซื้อยังท่านพี่น้องมื้อนี้ซื้อยังท่าน มื้ออื่นกัน แม่นแล้วมื้ออื่นน่ะ เมื่อวานนี่ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงก็พากันไปพูนไปซอยงานกลุ่มเขาอยู่ทางอำเภอโกสุม พี่น้องก็ คือสิเห็นแล้วละตี้เนาะ ว่ามีผู้ใดไปแน่ อืม ว่าพี่น้องเบิ่งดู ไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง โอ้ ยังยังอยู่พี่น้อง คุณว่าเวทีก็ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่าซั่นคนก็บ่หลายทีมงานก้อนบอย โอ้ สุดก็ยังไม่ทันเก็บอยู่พี่น้อง โอ้ย หลังจากเวที หายไปแล้วงานหนักคือแม่บ้านพ่อบ้านบ้านนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้ได้ยินว่าเมื่อคืนเพิ่นว่าประมาณบ่ายสองบ่ายสามให้เด็กน้อยเพิ่นนอนก่อนเดี๋ยวจะให้ แล่นไปซอยอยู่ว่าซั่น
มันคุ้นหน่อย
ให้ เออให้เขาเจ้านอนก่อนว่าซั่น
คุ้นหน่อยอีหลี
เออได้ยินว่าจังซั่นล่ะ เออพวกฉากพวกอีหยังหั่นล่ะ ครับ เออประมาณบ่ายบ่ายสามนี่ล่ะเพิ่นว่าให้พากันนอนซะก่อนว่าซั่น เดี๋ยวผู้ใดเพิ่นก็เมื่อคืนนี่ก็ผู้ใดสิไปก็มาบอก ผู้ใดคิด อ้าวสวัสดีจ้าลุงตู่สกล ว่าก็เห็นหน้าค่าตาไปจังใดมาจังใด
สบายดีครับสบายดี
สบายดีจ้าสบายดีโอ้ย
อยู่นี่นะครับไม่ได้ภาษานะครับ
บ่
ครับผม
กะจังว่าเอ้าคือบ่เห็นพ่อใหญ่ตู่มาถือกองยางเนาะสะดอกเออต่างคนต่างนั้นเนาะซ่อมเด็กมันนอนตื่นสวยมันผู้มาแต่เช้า
รถแปรก่อนรถแปรนะ
นี่ก็สิแม่นทีมงาน เหยียบหางฟอย <laughs> เหยียบหางไม่กวด ครับผม เหยียบหางไม่กวด อ่ะพี่น้อง เขาค่อยติดตามชมพี่น้องเดี๋ยวแม่จึงสิเอาสิไปเก็บภาพอยู่สนามกีฬาหมองเพิ่นตั้งเวทีอยู่ เออช่วงนี้ก็กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วก็จังสิออกไปแล้วสิกลับมาซ้อมลำคือเก่าพี่น้อง เออเพราะว่ามื้อนี้ทางบอสเพิ่นก็บอกว่าเฮาไปซ้อมลำบ่ใส่ดนตรีซ้อมเรื่องซ้อม เนื้อหาสาระ เรื่องเล่าวของ สังท่องเงาะป่าสิเป็นไปจังใดนั่นพี่น้องถ้าค่อยติดตามชม สวัสดีจ้า
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้คือคือสีอิ่มเลยเนาะมานอนอยู่เนี่ย
กินข้าวแล้ว
นี่ได้ยังกิน
เพิ่นออมอันไก่ใส่อันผักแซ่บ
เออสิไปสิไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้เออเอาเอาภาพให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน จ้าเก็บรายละเอียดให้พี่น้องเบิ่ง จ้าโอ้ยพอสงกรานต์ได้ลงมาอยู่ข้างล่างละบัดนี้ หลังจากอยู่เทิงเวทีเป็นเป็นเวลาหลายเดือน <laughs> อีพอสงกรานต์ลงมาเป็นอยู่ข้างล่างแล้ว อ้าวพี่น้องเอ้ย แปลนไม่ลายสำหรับโดมซ่อมนี่ ฮะ <laughs> คนที่ คนผู้ใดบุเฮีย <laughs> แปลนไม่ลายบ่มีอีหยังละจักหน่อยพี่น้องแต่ว่าก็สิได้กลับขึ้นมาดอกงานก็บ่ได้ติดต่อก็สิอยู่ประมาณมือสองมือพักสามมือพักก็ไปไปเรื่อยๆพี่น้องช่วงนี้ก็กำลังอ่าฟังสถานการณ์บ้านเมืองเพิ่นอยู่สิไปจังใดมั่งใดเป็นจังใดนั่นพี่น้องถ้าคอยติดตามชมแต่ว่าบ่ถิ่มบ่ปาบ่ละบ่ไล่พี่น้องคือเก่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังให้พี่น้องได้ดูอยู่ทุกเวลาบ่ว่าสิเป็นทางช่อง YouTube หรือว่าสิเป็นทางเพจหรือว่าสิเป็นทางไลฟ์สดพี่น้องก็ได้เห็นอยู่บ่เศร้าอืมผู้อื่นนั่นสิไปจังใดผู้นี้สิไปจังใดพี่น้องจะค่อยติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ นั่นยังมีรถแห่อีกเด้อพี่น้องเอ้ยขันเวทีใหญ่บ่ได้ไปทีมงานบ่ได้ไป ก็สิมีรถแห่ให้พี่น้องอืมเต้ยเสดิร์ดลำเพลินรถแห่เต้ยลำเพลินเต้ยเสดิร์ดเนาะ โอ้พี่น้องอะไร
มามื้อนี้แหละ
มามื้อนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งประมาณประมาณจักสี่ห้าโมงแลงเนาะเดี๋ยวก็สิได้ก็สิได้เห็นละพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าค่อยถ้าติดตามชมเดี๋ยว บ่ว่าจะเป็นทางช่องแม่ยายจืนหรือว่าช่องทางยูทูบเบอร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ละเดี๋ยวพี่น้องก็สิได้เห็นเออทุกคนก็ หาเก็บภาพด้านภาพนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอดทุกเวลาความเคลื่อนไหวไม่มีการนิ่งอ่าเขาเรียกว่าความเคลื่อนไหวต้องขยับทุกวินาทีจ้า
ขันน็อตตัวใดเลย
เขาเจ้ากำลังปรึกษากันเสี่ยวตัวใดไปก่อนเสี่ยวไปอันใดไปที่หลัง
เดี๋ยวมายกซอยอ่ะนะ
เออ
ให้มันลุกออกจากกันสิ เออ
เออ ขันน็อตออกแล้วก็ต้องเก็บน็อตน้ำเด้
เก็บน็อต
เออบ่แม่นว่าขันละจีมเลยเด้
มันเป็นสามคนเด้อนี่
สามคนไหวเก่าเนี่ย <laughs> ประเภทน็อตตัวนี้ได้ซื้อดูดูเนี่ย น็อตขอต่อเนี่ย เดี๋ยวกำลัง ปรึกษากันสิเอาได้ไปก่อนผู้ใดสิอยู่ผู้ใดสิไป เออ พนักงานหน่อยพี่น้อง เพิ่นก็ว่าอยู่ดอกคันสิประกาศ มาแล้วกันยามบ่ทันมีเวทียามมันสิอยู่จังไดกินจังไดว่าซั่น ให้มันเดินสาย ต่อเนื่องก่อนพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิเอา ไว้ เป็นหยังคือไอ้กระดอกกระแดกไอ้โคโคแคกๆมันเป็นหยังเลยพระเอก <laughs> สิพากันไปยัง
ไปซื้อปลากระป๋องมาแกงเสร็จร้อนพักอีตูน้ำจะน้อยสนอก
นี่แล้วมองมันแซ่บ
หาบักพริกนิบมาใส่น้ำสดเด้อบาททากินน้ำกันเด้อ
จ้าจ้าจ้าสิทาอยู่บ่ทันได้ไปดอกบ่ทัน
ไปใส่มาหยังเด้อ
บ่บ่บ่กสิทาซ้อมนำกันละบ่ายโมงเพิ่นนัด
เส้นร้อนกันจะไปแก้วมุงลวดแล้วมาแกงใส่
ร้อนบ่มันลวด
ไปแล้วว่าสิสูบน้องก็เลยแต่งเพลงให้ว่ากันเพราะต่อให้ผมไม่เด้อผมแต่งเพลงให้สนอกว่าเพิ่นสิสูบน้องนี่ไหมน้องน้อยๆนี่ไหม
ฟังบ่ฟังบ่
ฟังบ่
ว่าดู
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้
ฟังน้ำเนี้ยหาแล้วเที่ยวหัวจิต
คือตอนนี้เพลงนี่เราเราดมสมองใส่กัน
เออเออเออ
น้ำตาหล่นบนขอบสา สูบปลาบ่ได้ปลาจากโต แนมลงไปแล้วเห็นแต่เปลือกบักแตงโมว่าสิได้ปลาสะโดได้แต่ปลาเค็งต่อยนะเด้อ
ต่อต่อ
ที่ไปซ้ำนั่น
นี่ก็เป็นเพลงโอ้ <laughs> ไอไปเดินทางปลอดภัย ถ้ากินเด้อ <laughs> จากแล้วว่ามันสิไปเอาอยู่ปุ่นน่ะอยู่ทะเลไหม
บ่บ่นี่ใกล้
เออ โอ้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 ปลากระป๋องเออ ไปไป อ้าว สู้กัน สู้สู้หลีกันสัพพิเหระพี่น้องเอ้ยเอาถือว่าเอาคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเอาคลิปนี้ให้พี่น้องได้เห็นเนาะ โดมมงนี่เคยมีเวทีตั้งตระการตราแต่วันนี้กลับมาเป็น ความว่างเปล่า เดี๋ยวบ่ยากพี่น้องบ่โดนบ่โดนบ่นั่นเกินล่อออกงานไปล่อเบิ่งอีกจักมือสองมือ เวทีกะกลับขึ้นมาตั้งดูคือเก่า นี่ทีมงานพนักงานเพิ่นกำลัง ที่เอา อุปกรณ์เวทีส่วนหนึ่ง ไป ก็ติดประต่อกันเหลือบ่หลายพี่น้องเพิ่นเอาไปแล้ว ส่วนเวทีก็สิเหลือตั้งแต่ขั้น ขั้นนี่แหละขั้นอัน ราวไฟหน้าเวที เอาไป มวนมวนน้ำกันพี่น้องถือว่า เปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบห้า สองห้ามาแล้วพี่น้อง ความโชคดีความมวลความยินกสิมา ให้พี่น้องได้เห็นให้พี่น้องได้เบิ่ง เอาให้พี่น้องเบิ่งทั้งโดมเรียบร้อยแล้วอะ อ่าเมียจืนสิพาไปทั้งครัวด้วยบาดนี่ เพิ่นได้หยังกินพี่น้องไปเฮา ไปเลาะเบิ่ง ไปพี่น้องบาดนี่เฮาไปเลาะเบิ่งทั้งครัวโอ้ยควนไฟตรวจๆอยู่ทางพุ่นนี่คือสิแม่นเขาเจ้า ดังไฟเนาะนี่บอกเขาเจ้าว่าควรบ่ควรเลยแต่สิดังเถิดไฟนั่นพยาขาดติ <laughs> ไป โอ้ยขั้วแม่ยายแหลมก็ยังคือเก่าคือเก่าในถังกระแปนเป่าย้อนเอาไปกินเบิดแล้วปลานั่นก็บ่มี นั่นบ่สาหน่อยนั่นที่เพิ่นพากันสิพากันแต่งเพลง น้ำตาหล่นบนขอบสระอันบ่อืมเอา มีหรอกพี่น้องปากพอมีอยู่ห่างบ่หลาย เออพุ่นน่ะ ปลาเค็งละบ่อนอยู่หั่น โอ้ยข่อยเห็นหมวกข่อยแล้วข่อยเห็นหมวกข่อยแล้วบาดข่อยว่าข่อยเอาหมวกไว้ซ้ายว่าซั่น ไปพี่น้องบาดนี้ไปเบิ่ง ทั้งครัว ไฟทีมนักดนตรีอาจารย์นักดนตรีเพิ่นได้หยังกิน ช่วงนี้แหละพี่น้องประมาณเที่ยงประมาณนี่แหละพากันตื่น สวัสดีจ้า ได้หยังกิน ครับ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 โอ้ย
ตำหูมามากินน้ำ
ครับครับเอาก้อนนี้พอเอาก้อน ได้กาแฟแล้วเดี๋ยวมันก็ท้องมันก็บ่
กาแฟอะไรจ๊ะยายจื้น
กาแฟเสด็จ <laughs> ได้กาแฟเสด็จซองนึงแล้ว ส่วนทางนี้อาจารย์บูดเฮ็ดหยัง
ทานข้าวครับจานจื้นครับ
เฮ็ดหยังเนี่ย
ฮะ ปิ้งปลาครับ
อันนี้ปิ้งปลาอันนี้
ส้มตำครับ
ส้มตำมีฮอดผักบุ้ง
ครับ
คือว่ากินกับ
เล่าสุดแล้วครับ
โอ้
นี่แหละคุณนะตำ
โอ้ตำบักแตงก็เนี่ย
ครับตำแตง
ตำบักแตง
ผักบุ้งหอมมาแล้ว
โอ้ยดีใจน้ำผมมีเขียวยำ
ว่าเสียบคุณนะครับ
คืออยู่ดอก โอ้ยน้ำลายแตกคอยก็ สิจำตั้งแต่น้ำเท่าละ
ครับครับขนมกันจื้นครับ
ฟังเสียงฟังเสียงเป็นตาแซ่บอยู่ ขั้นบ่ขั้นบ่แซ่บไปหาหมอเลย
เนียนครับ
อืม โอ้เอานำเข้าไป ก่อนเด้อเอาก่อนเด้อบ่ทันได้หิว
นั่งเลยครับ
ก่อนเลยครับก่อนเลย <coughs> ได้ยินว่าอันจานร้อยเพิ่นไปซื้อปลากระป๋องสิมาแจงใส่เส้นว่าซั่น เอา ไฟไหม้กล้วยไฟไหม้กล้วย ไฟไหม้กล้วยแล้ว คือสิบ่ได้กินหมากกินผลดอกที่กันไฟไหม้จักเสีย โอ้ยจะได้ระบาดดิ
โอเคนะครับต้องการผู้เสียหลายเรื่อง
เอา คันบ่จูดคันบ่เผาก็โฮกเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีการเผาแน่เผาหญ้าแต่ว่าเฮาก็ เซฟป้องกันไว้บ่ให้เผาบ่ให้ฮอดเฮือนฮอดบ้าน <coughs> ห่วยไม่หยังได้มัน <coughs> หลังจากเอาตัวไปแล้วเหลือแต่หัวบาดนี่ ปิ้งหัวปลาตัวนี้ เออ มันจะไปฮอดตะไคร้ได้นี่ มันจะไปฮอดตะไคร้ได้นี่ หยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเฝ้าไป หยุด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  โอ้พี่น้อง มันจะไปฮอดป้าตะไคร้ ดับไปก่อนดับไปก่อนดับไปก่อน มันจะฮอดป้าตะไคร้พี่น้อง เออเอาไว้ถ้ากินตัว หยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไป โอ้ย งานพี่น้อง จ้าจ้าจ้าเอาก้อนเอาก้อนถ้าแกงอันนั้น ถ้าถ้าแกงอัน แกงเซนเซลอนโอ้แกงปลากระป๋องเซลอนเซนเซนเซลอน <laughs> ก็กระบอกถึก <coughs> เอาให้พี่น้องเห็นให้พี่น้องเบิ่งก่อนความเคลื่อนไหวอยู่สิล่ะพี่น้อง ถ้าถ้าพี่น้องถ้า เอา สิผ้ายางเลาะเบิ่งอยู่แถวนี่แหละ เอาพ่อสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีพ่อสุขุม
ครับผมสวัสดีครับ
เมื่อคืนบ่เห็นหน้าไปจังไหนมาจังไหนบ่เห็น
กับ มอบบทภาคให้เพิ่นแล้ว
โอ
อื้มอย่างหนึ่งผู้เฒ่ามันหนาว เหตุผลที่ดีป่ะ
แต่ว่าก็สิพากันนั่นอยู่มื้อนี่สิพากันอันซ้อมบทอยู่
มานั่งเจ้ายังว่าซ้ำนี่เด้อคอย
เพิ่นนัดบ่ายโมง
อืมขนาดบ่ายโมง
ดิ
กับ
มันบ่ายแล้วบ่แม่นสิตอน
กับประมาณน่ะ อ้าวสวัสดีพระเอกสวัสดีพระเอกวัดพระเอกวัดบ่แม่นพระเอกศาลาบ่แม่นพระเอกกันกลางบ้าน
โอ้ย
พระเอกวัด
ศาลาการประเรียน
บ่เป็นศาลาการประเรียน
มันคันภาพรวมแล้ว
เอาพี่น้อง
คันภาพมัน
คุณโซกัน
จากนั้น
ฉากอื่นนะบ่มีปัญหามันสิมีอ่ะปัญหาฉากพระเอกกับนางเอก ฉากเลือกคู่
โซโซกันเรื่องบทบาทพี่น้อง
แค่นั้นละบ่มีหยัง
ถ้าเลือกคู่กันเฮา
โซ กันเรื่องบทบาทการแสดง กำลังปรึกษากันอยู่สิเอาจังใดเอาคลิปนี้เอาไว้สมิก็สักก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาจังคุยกันใหม่เขาจังเบิ่งกันไปกันไปว่าสิเป็นคลิปหยังต่อไปนั่นพี่น้องแต่ค่อยติดตามชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official พี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้กับ ศิลปิน หรือว่าเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าเป็น Official พี่น้องให้การสนับสนุนพี่น้องให้การ เอ่อเขาเรียกว่ากำลังใจให้กำลังแรงใจกับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่าลืมนะพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบห้าคือมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องซื้อบัตรยังท่านบัตรออนไลน์หนึ่งร้อยแปดบาทแล้วก็หน้าประตูหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่น้องถือว่าม่วนนำกันฝ่ามาแต่เว้นด้วยพี่น้องเริ่มจากสี่โมงแรกเป็นต้นไปรถแห่ครับรถแห่สี่โมงแรกเป็นต้นไปแล้วก็จากนั้นก็ ห้าโมงกว่าหกโมงนี่ก็จวดไปฮอดพูนเวลากำหนดของทางราชการเพิ่นเอาเอาไว้สมีจังพบพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้หยุดไว้ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า <laughs>